สวัสดีค่ะ 你好จากประเทศจีนนะคะ วันนี้เนี่ยครูชมอยากจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ประเทศจีนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไปทำความรู้จักกับกีฬาฟุตบอล แล้วก็ทีมฟุตบอลในประเทศจีนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ ในเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็มีทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงอยู่ สอง แห่งหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัว เอฟ ซี นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับทีมนี้นะคะ อยากจะเล่าให้ฟังตามประวัติศาสตร์ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีใครทราบหรือเปล่าคะว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของกีฬาฟุตบอลเลยนะคะ ซึ่งทางฟีฟ่าได้รับรองแล้วค่ะ ตามข้อมูลมีการบันทึกเอาไว้ว่าในประวัติศาสตร์เมื่อประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ปีก่อนนะคะ มีกีฬาประเภทหนึ่งในจีนที่เรียกว่าชู่จีนะคะ เป็นกีฬาที่ใช้เท้าเตะลูกบอลนะคะ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายโดยห้ามใช้มือหรือแขน ซึ่งได้มีหลักฐานว่ากีฬานี้เนี่ยนะคะ เดิมเป็นที่นิยมในการฝึกทหารในกองทัพเพื่อฝึกทักษะในการวางแผนการรบค่ะ แต่ต่อมาก็ถูกพัฒนาให้เป็นเกมกีฬาเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็เล่นได้ทั้งชายและหญิงเลย ซึ่งการเล่นกีฬาในลักษณะนี้นะคะ ก็ถูกนำไปเล่นแพร่หลายในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลกค่ะ จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ได้มีการนำมาเล่นอย่างเป็นระเบียบแบบแผนนะคะ จนกระทั่งกลายเป็นต้นแบบของกีฬาฟุตบอลยุคใหม่ โดยถือกำเนิดกติกาการเล่นนะคะ เป็นกีฬาฟุตบอลสมัยใหม่ในประเทศอังกฤษ จนกระทั่งเป็นกีฬาฟุตบอลอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี่เองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับทีมเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัวกันสักนิดนึงค่ะ ทีมนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นแค่กีฬาที่เล่นนะคะ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติของจีนค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เล่นเป็นกีฬาเพื่อสุขภาพค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงแนวคิดจนกระทั่งกลายมาเป็นทีมนะคะ ซึ่งเป็นทีม professional อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ โดยที่ทีมนี้นะคะเคยคว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการค่ะ อย่างเช่น Chinese Jia A League นะคะ Chinese เอฟ เอ Cup แล้วก็ Chinese เอฟ เอ Super Cup เป็นต้นนะคะ เรียกได้ว่าเข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับชาติทุกรายการเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทีมเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยนะคะ ยังเป็นทีมที่มีการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆหลายๆอย่างด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันเก้า นะคะ พวกเขาเนี่ยมี ซี อี โอ นะคะ เป็นชาวต่างชาติเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ทีมจีนนะคะ ซึ่งคนนั้นก็คือออสฟาโด กิมาเนสนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการชาวอาร์เจนตินาค่ะ แล้วก็ยังมีสแตนวักส์นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ซึ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคค่ะ ซึ่งท่านนี้เนี่ยมาจากทีม พี เอส วี ไอโฮเฟน นะคะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการยกระดับนะคะ มาตรฐานการเล่นฟุตบอลในประเทศจีนนะคะ พวกเขาก็ทุ่มทุนสร้างค่ะ โดยการจ้างนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกอย่างนิโคลัส อเมลกานะคะ แล้วก็เดดิเอ ดร็อกบา เคยมาเล่นให้กับสโมสร Shanghai Shenhua แห่งนี้ด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ทีมเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัว เอฟ ซี ก็แข่งขันอยู่ในลีกสูงสุดของจีนค่ะ ที่มีชื่อว่า Chinese Super League นะคะ ณ เวลาปัจจุบันตอนที่ครูชมกำลังทำคลิปอยู่นี้ก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ ปีคศสองพันยี่สิบห้า นะคะ ทีมเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัวอยู่ในอันดับที่สองของตารางค่ะ เป็นรองก็แค่เป่ยจิงกัวอัน เอฟ ซี เท่านั้นเองค่ะ ทำความรู้จักกับทีมนี้คร่าวๆไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้ก็เลยมาดูสนามนี้กันสักหน่อยนะคะ สนามซึ่งเป็นบ้านของทีม Shanghai Shenhua เนี่ยมีชื่อว่า Shanghai Stadium นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเดินทางมาได้นะคะ อยู่ในย่านธุรกิจแห่งหนึ่งนะคะ ในเซี่ยงไฮ้นั่นเอง เดินทางมาโดยการนั่งรถไฟใต้ดินค่ะ มาลงสถานีที่มีชื่อว่า Shanghai Stadium หรือว่า Shanghai Indoor Stadium ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสนามแห่งนี้นะคะ เป็นสนามที่เคยถูกออกแบบมาให้เป็นสนามอเนกประสงค์ค่ะ ใช้เล่นกีฬาได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ในตอนแรกเนี่ย เอาไว้สำหรับแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะคะ เปิดใช้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกนำมาใช้นะคะ เพื่อการแข่งขันหลายๆอย่างรวมถึงโอลิมปิกเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้วยนะคะ แล้วก็ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยเคยใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันนะคะ ซุปเปอร์คอปปาอิตาเลียนาค่ะ ซึ่งนัดนั้นนะคะ เป็นการพบกันระหว่างจูเวนตุสกับลาซิโอค่ะ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งในการแข่งขันครั้งนั้นจูเวนตุสชนะไป สองต่อศูนย์ ประตูค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ สนามแห่งนี้เนี่ยเป็นสนามพื้นหญ้าจริงเอาไว้สำหรับเล่นฟุตบอลโดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่ได้เอาไว้ใช้เล่นกีฬาอย่างอื่นแล้วนะคะ สามารถจุคนดูได้ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน คนค่ะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะมาใช้สนามแห่งนี้นะคะ สามารถที่จะมาเอ่อออกกำลังกายได้นะคะ บริเวณข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นจิมสาธารณะนะคะ แล้วก็เป็นสวนสาธารณะให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะมาเอ่อเดินเล่นนะคะ พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ทำกิจกรรมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นกีฬาอื่นๆนะคะ ซึ่งด้านข้างเนี่ยก็มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ เนื่องจากว่าหลายๆสนามนะคะ ในเอเชียเขาก็ไม่ได้มีการเอ่อทำให้เป็นลักษณะของธุรกิจที่อนุญาตให้ผู้ชมนะคะ เข้าไปดู stadium tour ได้นะ เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนะคะ แล้วก็ในวันที่คุณผู้ชมไปก็ไม่ได้มีการแข่งขันฟุตบอลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แต่เดินเลียบๆเคียงๆนะคะ ดูบริเวณด้านนอกไป ถือได้ว่าเป็นสนามที่กว้างใหญ่ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะเดินทางไปชมความสวยงามของสนามได้นะคะ แล้วก็ในบางวันเนี่ยก็อาจจะมีกิจกรรมนะคะเอ่อในบริเวณภายนอกให้บุคคลภายนอกเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใช้บริเวณนี้นะคะ ในการออกกำลังกายแล้วก็สันทนาการได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสนามที่มีความน่าสนใจอีกแห่งหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าทำความรู้จักกับทีมนะคะ ที่มาจากประเทศจีนกันนะคะ เป็นทีมแรกเลยนะ เพราะว่าคุณผู้ชมแวะมาเที่ยวที่จีนก็เลยอยากจะมาดูว่าคนที่นี่เขาชอบกีฬาฟุตบอลกันแค่ไหนนะคะ ก็เห็นได้ว่าเขาก็มีลีกของเขาเอง แล้วก็มีทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงอยู่หลายแห่งเลยทีเดียวค่ะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ถ้าอยากจะให้พาไปที่ไหนหรือว่าอยากจะติชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้ช่อง Thai BTEC Sports ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ